สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างเรามาบวงสรวงแล้วก่อนที่ออน
ครับ
ครับผมก็ เตรียมเขาเตรียมรับความปังนี่สาธุไว้ก่อน
นี่ เออ
<laughs> เตรียมรับความปังนะครับ ก็อยากให้แบบเขาเรียกว่าการทำงานด้วยซีรีส์พิษเบ๊บซีซั่น2เนี่ยราบรื่นครับ
ครับอ่า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะตอนบวงสรวง
บรรยากาศ ตอนแรกคิดว่าจะร้อนนะ พอแบบเขาเรียกว่าเทวดาลงลมเย็นพัดมาละมีลมมีลมมีลมมานะก็หวังว่าจะปัง
มีลมมีลมมีลมอ่า
อากาศไม่ร้อนแฟนเยอะมาก
ครับผม
วันนี้แฟนเยอะมาก
ก็ขอบคุณครับที่แบบมาเชียร์กับพวกเราหนาแน่นขนาดนี้ครับ ก็ดีใจมากๆใช่ครับ
ก็รับความเฮงความปังกันไป
แล้วเป็นไงบ้างคะซีซั่น2ของเรา มีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง
เซอร์ไพรส์ด้วยตัวคู่อลันเจฟ ผมว่าจะเห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้น หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามครับ
มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเลยจนเอาจริงตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าแบบอะไรบ้างเพราะเรื่องมันเยอะมาก
ใช่ด้วย conflict ของตัวละครต่างๆ จะเยอะมากครับ
อืม
ซีซั่นที่แล้วเป็นทีเราก็โหดอยู่
ครับผม
ซีซั่นนี้ล่ะ
ซีซั่นนี้ก็โหดและเมื่อยครับ
ใช่ ก็ยังเปียกยังแฉะเหมือนเดิม
เมื่อย ยังอยู่กับน้ำน้ำอยู่เหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
spoil เลย spoil เลย
เออ
spoil แล้วเหรอ spoil ได้ใช่ไหม
spoil เลย
spoil ได้เพราะถ่ายลงไปแล้ว
เออ
<laughs> ถ่ายรูปลงไปแล้ว
แอบ spoil ไปแล้ว
spoil ได้ครับ แอบ spoil ไปแล้วก็ทุกคนจะเห็นความชุ่มฉ่ำ
เราพักฟื้นกันนานไหมกว่าแบบจะเป็นลุงอะไรจะเป็นเซฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรียกว่า ไม่นานเลยดีกว่า
ไม่นานเท่าไหร่ครับ เพราะว่าก่อนจะถ่ายทำเราก็เวิร์กช็อปกันด้วย แล้วเหมือนจูนตัวละครกลับมา
อ่า ใช่ใช่ใช่
ยิ่งแบบเราเหมือนคุ้นเคยอยู่แล้วเราก็จะแบบเข้าได้ถึงไวมากขึ้นครับ
อืม อืม
ลุงต้องแบบตามไปเที่ยวไหมความแบบความเป็นลุงของเราจะเริ่มหายไปไหม
ลุงมันตามใจอยู่แล้วแต่ว่า พอมันมีเรื่องราวแบบเพิ่มขึ้นมาใช้ชีวิตคู่ด้วยอะไรด้วยย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมี conflict หลายอย่างมีเรื่องราวให้ต้องแก้ปัญหาอีกหลายอย่างมันก็เลยทำให้อาจจะห่างๆกันบ้างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
มี conflict เกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามครับ
เออ
เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นพอแบบมันเกิด conflict ของคู่หนึ่งอ่ะมันเชื่อมโยงไปทุกๆคู่เลยก็ว่าได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วการกลับมาของโทนี่จะมีผลของคู่เราไหม
โคตรเต็มๆครับเต็มๆเลยเต็มๆเลย
นี่แหละเต็มเต็มนี่แหละ เพราะโทนี่นี่แหละมันเลยทุกคู่เลยวุ่นวายอยู่อย่างนี้ อ่า
ใช่ครับ
เจฟจะเป็นเจ้าของอู่เต็มตัวหรือยัง
เอาเป็นอยู่แล้ว พอหลังจากซีซั่น1ปุ๊บเป็นแล้ว
เออ
เป็นเลย
เป็นปั๊บเลยเจ้าของอู่ดูแลปั๊บ
เขาคนมอบกรรมสิทธิ์หรือยัง
แน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นอยู่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าอลันก็ สบายเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
อะไรจะเหลือแต่ตัวหรือเปล่า
อยู่
อลัน
ก็อยู่แล้วครับเหลือแต่ตัวอยู่แล้ว
ก็อยู่แล้ว
ก็เงินอยู่ที่เจ๊หมดแล้ว
เออ
ลงอะไรกลัวเมียเหรอ
เขาเรียกว่าไม่ได้ว่ากลัวเขาเรียกว่าให้ความเคารพ
อ่า
ให้ความเคารพเขาเรียกว่าอยู่กันได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เห็นไหม
จะหนีออกจากบ้านยังต้องย่องเลยอ่ะเออ
ต้องเกรงใจเขาแล้วเกรงใจเกรงใจ
เกรงใจ
แล้วเราจะดูแลแบบน้องๆในบ้านในค่าย ทีมเราอย่างไรบ้าง
ก็ยังดูแลเหมือนเดิมแล้วก็คอยตามเช็ดตามล้างตามแก้ไขปัญหาเหมือนเดิม ก็เรียกได้ว่าเป็นอลันมันเหนื่อย
ใช่มั้ยผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะของ conflict เรื่องหนึ่ง
ใช่
เพราะแบบเหนื่อยอยากปกป้องทุกคนเนี่ยมันทำให้เขาเกิดความคิดบางอย่าง
อืม อืม ใช่
แบกทุกอย่าง
แบกทุกอย่าง
แล้วไงคะกับการร่วมทีมมาเจอกับน้องๆเด็กใหม่3 คนอย่างพวกเราเจอกันอยู่แล้ว
อ้นเคยเจออยู่แล้ว
ครับผมคนเจออยู่แล้ว
อย่างมิวล่ะ
มิว
มิวเอาจริงๆอ่ะตัวเราอ่ะไม่ค่อยได้ร่วมซีนกันเท่าไหร่
เข้ากันน้อยครับเข้าน้อยเข้ากันน้อย
น้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่ที่เจอกันในซีนก็จะเป็นซีนผ่านๆที่แบบเขาไม่ได้คุยกับเรา
ใช่เขามี conflict กันไอ้กับชาลีกับตัวเบฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยืนเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็ดูเฮ้ยเอาไงดีเว้ยอะไร
เขา ใช่ใช่ อืม
ยืนแบบ
เงี้ย
อ่า
นี้เลยเหรอ
ยืนแบบนี้แบบเราเลงมาแล้ว
ใช่ standby อ่ะ
standby พร้อมบวก
อืม
ความบวกนี่คือบวกนิ้ว
บวกมิวอยู่แล้ว
ได้บวกอยู่แล้วเราทีม X Hunter เขาทีมอะไร
ETA เออ
อยู่กันคนละทีม ถ้าเจอก็เจออาอ้นกับฟางที่ผมเจอนะ
อ่าใช่ ก็
นอกจากเราจะมีคอนฟลิกต์แล้วใช่ไหมมันจะมีคอนฟลิกต์ความหวานในคู่เราล่ะมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึงเลเวลไหน
มันขึ้นขึ้นลงลงนะเป็นเหมือนแบบระดับน้ำตาลในเส้นเลือดอ่ะ
มัน ผมว่าเหมือนชีวิตที่มันเหมือนรถไฟเหาะ
เออ
ขึ้นปุ๊บลงดิ่งปั๊บขึ้นปุ๊บลงดิ่งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่คือมันสนุกตรงนี้แหละคู่เราอ่ะ
ใช่ครับ
น้ำตามาไหม
น้ำตาโอ้จะเหลือเหรอ
ไม่เหลืออยู่แล้ว
ไม่เหลืออยู่แล้ว
มีน้ำตา
น้ำตาใคร
ผมก็รอติดตามครับ แต่ผมเพราะว่าจริงๆแล้วตัวความสัมพันธ์ของตัวอลันกับเจฟผมว่ามันความรู้สึกมันมากขึ้นครับตัวเจฟมันเมื่อก่อนมีกำแพงแต่ตอนนี้แบบเหมือนทลายกำแพง
อืม อืม
แล้วมันพอเจอจุดคอนฟ lict ทำให้เขาแสดงความรู้สึกออกมาได้มากขึ้นครับ
อืมใช่
เราจะได้โชว์ความสามารถพิเศษของเรามากขึ้นไหมตอนนี้
คือพลังเจฟอะยังอยู่ครับ
ยังอยู่
มันแล้วเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพลังพิเศษด้วย
ใช่
ตัวเจฟอะ spoil ได้เลยว่าพัฒนาขึ้น level up มากขึ้น
อัปเกรด
แต่ว่ามันก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามครับว่าพลังของเจฟจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหน
อืม
เด็กเป็น keyword สำคัญหรือเปล่าทำให้เกิดเรื่องหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะจริงๆเพราะว่าด้วยตัวเจฟคือการมองเห็นอนาคต แล้วพลังมองเห็นอนาคตมันอัปเกรดขึ้นไปอ่ะมันจะอัปเกรดแบบไหนอัปเกรดยังไงทุกคนก็รอติดตามครับ
อืม ใช่
แล้วให้ลุงอะไรเราเจไปเก็บ กับเรื่องทุกอย่างก็จะไม่เกิด
ไม่คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เราไม่สามารถมีใครบังคับได้เลยว่าจะไม่ให้มันเกิดหรือเกิดหรือแบบเปลี่ยนแปลงอะไรมันเพราะแบบมันเป็นเรื่องราวที่อยู่ๆมันก็ เป็นแบบนั้นน่ะเราควบคุมไม่ได้เลยมันเลยก็เลยเป็นปัญหาที่พวกเราต้องตามแก้
ใช่
ให้เมาส์ตอนช่วงถ่ายทำหน่อยเป็นยังไงบ้างคะการกลับมารวมตัวกันของพวกเราทุกคน
ก็วุ่นวายครับเวลาเข้ากันหลายๆคนจะวุ่นวายมากๆครับ
ใช่ใช้คำว่าวุ่นวายเหมือนเดิม
เพราะว่ายิ่งผมขอเมาส์อัศรีนะครับอัศรีนี่คือสุดๆตัวดื้อเลยตัวดื้อบอกอะไรไม่เคยฟังครับ มาแจไม่ต้องเข้าซีนก็เอาเข้าซีนแล้วก็เสียงดังไปล่วงเสียงดังผมเตือน
แล้วก็ไปล่วง ล่วงตรงที่ผมจะต้องไปยืนพอดี
ใช่เหมือนวางบอมไว้แบบวางไว้ตรงเท้าอย่างเงี้ยแล้วเอาจะเข้าซีน
อืม ก็เตือนไม่ฟัง
อะไรก็ แต่ว่าก็สนุกครับสนุกดีครับเหมือนกับมารวมตัวกัน
สนุกสนุกก็ยังเป็นสีสันในกอง
ครับ
อืม
ยิ่งกว่าแกงลูกปูหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ยิ่งกว่าแกงลูกปู
ยิ่งกว่าไหมก็ผมว่าก็อยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
มันเสมอมา
เสมอมาเวลาเข้าซีนกันน้อยๆก็จะสบายหน่อยเหมือนไม่วุ่นวายเท่าไหร่
ใช่ใช่แป๊บแป๊บเสร็จ
แป๊บๆเสร็จแต่พอเข้าเยอะนี่ มันมีความวุ่นวายแบบ
เฮ้ย อืม
พอเราสนิทกันมากขึ้นความแบบความยากในการถ่ายมันมีบ้างไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกั้นขำกันมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วแบบว่าจะต้องแบบเข้าซีนกันเยอะๆแล้วแบบว่า มันจะแบบเฮ้ยนึกถึงตอนที่แบบเล่นกันอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็จะขำกันเอง
เรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ย คือต้องมีสติมากขึ้นครับ
อืมใช่ฝึกสมาธิอยู่ซีซั่นเนี้ย
พอเรียกว่าอัปเกรดในการฝึกสมาธิ <laughs> มากขึ้นครับ
ใช่ใช่
ไม่ถ่ายอะฝึกสมาธิแบบขั้นไหนคะตอนอยู่กับคน
ก็ บอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยฝึกสมาธิค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ด้วยความที่ส่วนใหญ่ซีนของลุงอลันเนี่ยจะเป็นซีนที่แบบค่อนข้างที่จะ ซีเรียสมันก็จะไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยมีการแบบ การแกล้งอะไรกันเกิดขึ้นแต่ก็จะมีบางซีนที่เวลาเข้ารวมหลายๆคนอะไรเงี้ยที่แบบซีน relax หน่อยก็จะเป็นบอกเลยว่า นอกบทเยอะมาก <laughs> คือเล่นกันเองไปเลยอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
อ่ะซีรีส์ใกล้จะ on แล้วในเดือนแบบอีกนิดเดียวเองเดือนไม่ถึงเดือนดี
ใช่
ฝากแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆมาติดตามแล้วก็แบบไปดูพร้อมกันหน่อย
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Pit Babe The เอ้ย Pit Babe The Series ซีซั่น2นะครับผม on air วันที่2
พฤษภา
พฤษภาแล้วก็ first premiere
แบบพี่เมียครับ
วันที่2เหมือนกันครับผมก็เปิดขายบัตรแล้ว
อยากให้ทุกคนไปช่วยกันดูนะมาดูด้วยกันเพราะว่าพอดูในโรงแล้วผมสนุกมาก
อืม มันต้องจอใหญ่อ่ะ
มันจะ พอจอใหญ่ปุ๊บความสนุกที่เราได้ดูด้วยกันมันครบเครื่องสุด
ใช่
ก็อยากให้มาดูด้วยกันนะครับ
แล้วก็เวอร์ชัน uncut
เวอร์ชันนะคะทางไอชีอีนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
คนที่ไปดูในโรงจะได้ดูอะไรพิเศษพิเศษไหม
พลาด
ผมว่านะพิเศษแน่นอนอยู่แล้วผมว่าป่าเขาต้องมีอะไรพิเศษให้ทุกคนอยู่แล้ว
ถ้าไม่อยู่ในโรงพลาด
เพราะว่าได้ดูพร้อมกับพวกเราดู
เอางี้มีของแถม ป่าเขามีของแถมให้อยู่แล้วอันนี้เราไม่รู้แต่เราเดาป่าออกได้เลยว่าป่าต้องมีของแถมแน่นอน
ปรากฏไม่มีปุ๊บคอมเมนต์ด่าแล้วอันนี้
ไม่มีโดน เซฟสายลับ
เซฟสายลับแล้วนะ ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ